คือปัญหาผมบางเนี่ยส่วนใหญ่หลายคนจะคิดว่ามักจะเกิดขึ้นในผู้ชาย แต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะคะโอกาสในการเกิดผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยใกล้เคียงกันเลย แล้วก็มันจะส่งผลเรื่องของบุคลิกภาพ รวมถึงหลายคนที่ผมบางเนี่ยเวลาเจอเพื่อนหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกว่าโอ้โหรู้สึกว่าดูแก่กว่าวัย คือผมเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่สำคัญค่ะบางคนผมบางเนี่ยดูแก่ขึ้นไป10 ปีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญก็เลยหยิบเอามาพูดกัน ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เราถือว่าผมร่วงมากผิดปกติ เวลาเขาตัดนะคะเขาตัดใช้เกณฑ์คือวันที่สระผมกับวันที่ไม่สระผม วันที่สระผมเนี่ยเขาให้มากถึง200 เส้น ถ้าเกิดสมมติว่าผมร่วงมากกว่า200 เส้น ในวันที่สระผมถือว่าร่วงมากผิดปกติ แต่วันที่ไม่สระผมถ้าร่วงมากกว่า100 เส้น ถือว่าผิดปกตินะคะ ทีเนี้ยหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะเวลาเราจะนับเนี่ยเราจะนับยังไงนะ100 เส้น 200 เส้น วิธีการนับค่ะเขานับแบบนี้เขานับใน 24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงนับตั้งแต่ตอนตื่นนอน ตื่นนอนมาเสร็จปุ๊บหันไปดูเลยค่ะที่หมอนของเราเนี่ยผมร่วงกี่เส้นหยิบมาแล้วก็นับเข้าห้องน้ำไปเสร็จปุ๊บสระผมตอนเช้าเวลาสระผมตอนเช้าเนี่ยสระแล้วรูดมา สระแล้วรูดมาช่วงสระผมเนี่ยคนที่ผู้หญิงที่ผมยาวๆนะเวลาสระผมจะทราบดีว่าจะร่วงเยอะหยิบมาเสร็จปุ๊บกำและนับ คร่าวๆก็ได้ค่ะเราจะรู้ว่ากี่เส้นนับเสร็จเรียบร้อยเป่าผมตอนที่เป่าผมไม่ว่าจะเป็นใช้ไดร์เป่าผมหรือว่าเป่าพัดลมให้แห้งเนี่ยผมก็จะร่วงอยู่ตามพื้นก็นับอีกรอบหนึ่งนะช่วงไหนที่หวีผมอย่างเช่นทำงานกลับมาช่วงเย็นหวีผมสางผมก็นับอีกรอบหนึ่งแล้วก็เข้านอนอันนี้ค่ะถือว่า24 ชั่วโมงคือ1วันว่าร่วงกี่เส้นรู้แบบนี้แล้วนะคะพามาดูกันต่อค่ะว่าสาเหตุของผมร่วงมากผิดปกติในผู้หญิงส่วนมากส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง สาเหตุแรกเนี่ยเกิดจากผมร่วงพันธุกรรม หลายคนแบบอุ้ยผมร่วงพันธุกรรมเนี่ยไม่ได้เกิดแค่ผู้ชายหรอคือจริงๆต้องบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมมีข้อมูลค่ะออกมาบอกว่าถ้าเกิดอายุ50 ปีเนี่ยผู้หญิงจะมีผมร่วงพันธุกรรมได้มากถึง 70% ส่วนผู้ชายเนี่ยประมาณสัก 50% ถามว่าพันธุกรรมเนี่ยดูยังไงหรอคะดูใครบ้างเขาบอกว่าเวลาดูนะคะผมร่วงจากพันธุกรรมให้ดูญาติสายตรงญาติสายตรงคือใครพ่อแม่พี่น้องนี่คือญาติสายตรงถ้าพ่อแม่พี่หรือน้องผมบางหรือว่าคุณพ่อเอาว่าง่ายๆหัวล้านเนี่ยเราเองถึงแม้จะเป็นผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะผมร่วงพันธุกรรมได้เหมือนกันเพราะว่ายีนผมร่วงเป็นยีนเด่นส่วนข้อ2ค่ะอันนี้เจอได้บ่อยนะคะคือผมร่วงหลังจากคลอด คนไทยเนี่ยคำโบราณเขาบอกว่าพอลูกจำหน้าได้ผมแม่ก็จะร่วงช่วงลูกอายุประมาณ 4-5 เดือน อันนี้เนี่ยจริงๆไม่ใช่ลูกจำหน้าและผมร่วงนะคะแต่ว่ามันเป็นกลไกคือช่วง 4-5 เดือนเนี่ยผมคุณแม่จะร่วงเยอะมากแล้วก็จะร่วงกราวเลยค่ะเดินไปไหนผมร่วงตามทางเลยแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งผมจะฟูขึ้นมาเป็นรังนกแต่ถามว่าคุณแม่หลายคนค่ะบอกว่าผมเนี่ยร่วงไปก็จริงเป็นผมร่วงหลังคลอดทำไมเวลาตอนขึ้นมามันควรจะขึ้นมาเท่าเดิมถูกต้องไหมคะมันไม่ควรจะบางลงคำตอบก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาร่วงไปมันควรที่จะขึ้นมาหนาเท่าเดิมแต่ว่าบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าคุณผู้หญิงท่านนั้นเนี่ยอาจจะมีพันธุกรรมที่เป็นพันธุกรรมผมร่วงผมบางอยู่แล้วจากคุณพ่อหรือว่าคุณแม่หรือญาติสายตรงมันอาจจะมาผนวกกันคือผมเนี่ยมันขึ้นมาก็จริงแต่ว่าเวลามันขึ้นมาจะกลายเป็นผมที่เป็นผมร่วงพันธุกรรมคือขึ้นมาเนี่ยมันไม่ร่วงเลยทันทีนะเวลาที่เป็นผมร่วงจากพันธุกรรมขึ้นมาเขาขึ้นอยู่แต่ว่าจากเส้นอ้วนเนี่ยจะเส้นเล็กลง แล้วก็เล็กลงแล้วก็บางลงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็จะร่วงหลุดไปนี่คือผมร่วงพันธุกรรมอาจจะเป็นผสมกันระหว่างผมร่วงพันธุกรรมกับผมร่วงหลังคลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันร่วงลงไปเสร็จปุ๊บเวลาขึ้นมาก็เลยไม่หนาเท่าเดิม ยาบางตัวหรือว่ายาบางชนิดเนี่ยมีโอกาสใช้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้เกิดผมร่วงหรือว่าผมบางได้นะคะอย่างเช่นมียาอะไรบ้างยารักษาโรคไขมันในเลือดสูงยารักษาสิว ยาลดความเครียดบางชนิดยาลดความดันบางชนิดนะคะ กัญชาก็ทำให้ผมร่วงได้เหมือนกันนะคะใครที่หยอดน้ำมันกัญชาที่ต้องใช้กัญชารักษาผมก็ร่วงได้เหมือนกันรวมถึงยาคุมกำเนิดแต่ว่ายาคุมกำเนิดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนิดนึงค่ะยาคุมกำเนิดในท้องตลาดเนี่ยจะมี2แบบแบบแรกคือเป็นเอสโตรเจนเด่นแบบที่2คือเป็นโปรเจสเตอโรนเด่นถ้าใครที่ทานยาคุมที่มีส่วนผสมของเอสโตรเจนเยอะนะคะต่อเนื่องมีโอกาสผมร่วงได้นะคะแต่ว่าโปรเจสเตอโรนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็น ภาวะการขาดสารอาหารนะคะอย่างเช่นคนที่ลดน้ำหนักเร็วๆลดน้ำหนักผิดวิธีคือคนที่ลดน้ำหนักเร็วกับลดน้ำหนักผิดวิธีเนี่ยหลายคนเป็นคือผมจะร่วงเยอะขึ้นผมจะบางลงนะคะสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจาก1คือโปรตีนไม่พอโปรตีนไม่พอเนี่ยผมก็ร่วงได้ผมไม่แข็งแรง2คือขาดธาตุเหล็กขาดธาตุเหล็กถามว่าทำไมส่วนใหญ่เนี่ยคนลดน้ำหนักสังเกตดูนะคะเขาจะเน้นทานผักผลไม้นะคะแล้วก็เน้นทานพวกปลาที่แคลอรี่ต่ำธาตุเหล็กส่วนมากจะอยู่ในสัตว์เนื้อแดงเพราะฉะนั้นการลดการทานสัตว์เนื้อแดงก็ทำให้มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการขาดธาตุเหล็กได้แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะขาดวิตามินการขาดวิตามินเนี่ยทำให้เป็นสาเหตุผมร่วงผมบางลงได้เหมือนกันวิตามินมีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นไบโอตินวิตามิน A ธาตุเหล็กพูดไปแล้วนะคะวิตามินแร่ธาตุไบโอตินวิตามิน A ธาตุเหล็กซิงค์ซีลีเนียมวิตามิน B ถ้าขาดวิตามินเหล่านี้เนี่ยอาจจะทำให้ผมร่วงได้ค่ะ